อนันดาพาทีมดาราบินตรงเปิดตัวซีรีส์ใหม่งาน Hong Kong International Film ที วี Market สองพันยี่สิบสี่ FILMART บอสเจี๊ยบณภัสรินและบอสจ่อยอนันดาเอเวอริงแฮมพร้อมด้วยสามสาวนักแสดงนำมากกี้ราศี มินชลิดา มุกดาบินตรงร่วมงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ บริษัทเฮโลโปรดักชั่นจำกัดได้แถลงความสำเร็จร่วมมือในการผลิตรีเมคซีรีส์เรื่อง สามสิบ เพิ่งเริ่มต้น The Thirty Thirty กับบริษัทลินมอนอินเตอร์เนชั่นแนลจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม หกสิบเจ็ด ภายในงาน Hong Kong International Film ที วี Market สองพันยี่สิบสี่ FILMART โดยมีคุณณภัสริน พรหมพิลา Founder of Halo Production Showrunner Remake Queen และคุณอนันดา เอเวอริงแฮม Founder of Halo Production Actor ร่วมด้วยภาครัฐจากประเทศไทยร่วมแสดงความยินดี ได้แก่นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ นายมงคลวิมลรัตน์ รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายจาตุรนต์ ภักดีวานิช อธิบดีกรมการท่องเที่ยวนางสาวธินัท สมบัติสิริ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวณัฐยา สุจินดารองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์และนายชาคริตพิชยางกูลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซี อี เอ สามสิบ เพิ่งเริ่มต้น The Thirty Thirty คือซีรีส์ที่ได้รับการรีเมคจากซีรีส์เรื่อง Nothing But Thirty ซีรีส์จากประเทศจีนที่เคยโด่งดังและได้รับความนิยมมากจนถึงปัจจุบัน ถูกเลือกนำมาผลิตอีกครั้งในเวอร์ชั่นไทย ภายใต้การดำเนินการสร้างโดย Halo Production และอำนวยการผลิตโดย Linmon International ทั้งนี้ได้นักแสดงแถวหน้าของเมืองไทย นำทีมโดยมากกี้ราศี ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง มุกดานรินทร์รักษ์ พุทธิชัยเกษตรศิลป์ อารักษ์อมรสุภสิริ ชัยพล จูเลียน คูพาร์ต สุชามานยิ่ง เชอเบล อันนลิน และร่วมด้วยอีกมากมายอีกไม่นานเกินรอได้รับชมพร้อมกันเร็วๆนี้